เครื่องกรองน้ำติดตั้งง่าย แค่วาง เสียบปลั๊ก แล้วก็กดปุ่มใช้ได้เลย อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ เครื่องกรองน้ำ Philips เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ เขาก็ออกแบบให้ดูมินิมอลเข้ากับบ้านที่ต้องการความน้อยๆเรียบง่าย ฐานก็เป็นแม่เหล็กนะ วางลงไปปุ๊บมันก็ดูดเข้าเลย ขนาดเครื่องก็เรียกว่าเล็กมากแค่ ยี่สิบสามจุดสอง คูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้นเอง ความสูง สี่สิบสองจุดสี่ นะคะ ก็ดูว่าวางด้านข้างขอบเคาน์เตอร์ยังวางพอเลยก่อนที่เราจะใช้ครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดถังกันนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นพลาสติกแล้วก็สิ่งใดๆที่ติดมากับกระบวนการผลิต เมื่อทำความสะอาดแล้ว ตามที่เขาบอกก็ให้แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน และหลังจากครบหนึ่งคืนเนี่ยเราค่อยมาลองใช้กัน เริ่มแรกเราก็เติมน้ำให้ถึงขีดแม็กซ์ที่เขาขีดไว้อันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำก๊อกแบบนี้เลย เมื่อเติมแล้วเราก็อยากรู้ว่ามีค่า ที ดี เอส เท่าไหร่นะคะ เราก็ลองเอาเครื่องมาวัดดู เครื่องมันก็ขึ้นว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง พี พี เอ็ม นะคะ ทีนี้สำหรับการใช้ครั้งแรกเนี่ย มันก็จะต้องมีขั้นตอนนิดหนึ่ง ก็คือต้องกด สามร้อย มิล แล้วก็กด แปดสิบห้า องศาเอาไว้ทั้งสองอันนะคะ กดค้างทั้งคู่ เสร็จแล้วเครื่องมันจะรันออโต้ทำความสะอาดทั้งเครื่องเลย แล้วก็เอาน้ำทั้งหมดเนี่ยออกมา ซึ่งต้องทำแบบนี้ซ้ำสองรอบเขาบอกนะคะ แล้วเราจะเริ่มใช้เครื่องได้หลังจากนั้น ก็จะเห็นว่าน้ำที่ออกมามันก็จะเหมือนมีฟองๆอะไรบ้างนิดนึงนะคะ และเมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลองกดดูกัน ลองน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลดูก่อน แล้วก็กดลองมาดูว่าจะได้น้ำสะอาดขนาดไหนนะ นี่เราก็ลองวัดดูเลยว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลจริงไหมนะ ซึ่งมันก็หยุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลเป๊ะเลย และมาดูค่าน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะคะ ก็วัดได้อยู่ที่ สิบแปด พี พี เอ็ม นะคะ ก็เรียกว่าเป็นน้ำสะอาดมาก เพราะว่าค่าน้ำบริสุทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ ก็ได้ตามมาตรฐานน้ำ อาร์ โอ เลย ส่วนวิธีการใช้เนี่ยมันก็ง่ายๆเลยนะ มีน้ำให้เลือกหลายอุณหภูมินะคะ ทั้ง สี่สิบห้า องศา แปดสิบห้า องศา เก้าสิบห้า องศา แล้วก็ที่อุณหภูมิห้อง ส่วนปริมาณน้ำก็เลือกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล สองร้อยสิบ มิล สามร้อย มิล แล้วก็ ห้าร้อย มิลนะคะ เมื่อเราเลือกปริมาณน้ำแล้วก็อุณหภูมิได้แล้วก็กดปุ่มตรงกลางน้ำก็จะไหลลงมาแบบนี้เลย ซึ่งมันก็จะหยุดเองเหมือนครั้งแรกที่ลองให้ดูนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องที่มันมีส่วนสูงแบบนี้มันทำให้เราวางแก้วได้หลายขนาดหลายแบบเลย ในการที่เราจะลองน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยอาจจะวางไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการเอียงแล้วก็เติมแบบนี้แทน และเมื่อเราใช้จนถึงระดับหนึ่งเนี่ยเครื่องมันจะขึ้นสัญลักษณ์ให้เปลี่ยนน้ำ ทีนี้แหละมันจะกระพริบแบบนี้ที่หน้าเครื่องเลย น้ำที่เหลืออยู่ เห็นบางคนบอกว่าให้เติมน้ำลงไปได้เลยแล้วดื่มต่อจริงๆอ่ะเราก็เลยอยากรู้ว่ามันได้ไหม เราก็เลยเอาน้ำเนี่ยออกมาวัดค่า ที ดี เอส ดูว่าค่าน้ำที่เขาให้เราต้องเททิ้งนะตามคู่มือ น้ำที่ออกมาจากเครื่องเมื่อกี้พอเราวัดดูนะคะ มันวัดได้ถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด พี พี เอ็ม เลยนะคะ แปลว่าน้ำที่เหลืออยู่อ่ะ มันไม่ควรทานแล้ว เพราะมันเกินมาตรฐานน้ำบริสุทธิ์ไปแล้วนะคะ ซึ่งมันแบ่งเป็นสองข้าง เราก็สงสัยว่าสองข้างเนี่ยน้ำมันสะอาดหรือสกปรกเท่ากันไหม จริงๆก็เรียกว่าเท่ากันนะคะ เพราะอีกข้างหนึ่งก็คือ สามร้อยหก ก็คือเรียกว่ามันพอๆกันแหละ เป็นน้ำไม่สะอาด ซึ่งเรากดออกมาทั้งหมดอ่ะ น้ำที่มันเหลือทิ้งไว้ก็คือประมาณ หนึ่ง ลิตรนะคะ เราเติมน้ำไปทั้งหมด สี่ ลิตร น้ำเสียจะอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร แล้วน้ำที่เรากินได้คือ สาม ลิตร ก็เรียกว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้ได้มาตรฐานเลย เป็นไส้กรองถึง ห้า ชั้นนะคะก็แบ่งเป็นไส้กรอง พี พี ที่กรองชั้นนอกก่อน แล้วก็กรองคาร์บอนคือกรองกลิ่นนะคะ แล้วก็ไส้กรอง พี พี อีกรอบหนึ่งที่กรองอนุภาคขนาดเล็ก แล้วก็เป็นไส้กรอง อาร์ โอ แล้วก็ไส้กรองคาร์บอนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อปรับปรุงรสชาติให้ดีขึ้น ทีนี้การเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายมากนะ แค่กดปุ่มนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาตัวที่เขาแถมมาให้มันเป็นตัวที่ใช้หมุนเปิดไส้กรองนะคะ แล้วก็เอามาหมุนแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมา แล้วเราก็ซื้อไส้กรองตัวใหม่ แล้วก็แค่ใส่ลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยเลย ไส้กรองหนึ่งตัวเนี่ย เขาก็มีเอกสารบอกให้นะคะว่าในหนึ่งตัวสามารถกรองน้ำดื่มได้ถึง ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ขวดต่อ สามร้อยห้าสิบ มิลนะคะ ซึ่งถ้าเราคิดออกมาเป็น หนึ่ง ลิตรเนี่ยจะกรองได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ลิตรนะคะ และถ้าเราคิดซะว่าวันหนึ่งเราต้องกินน้ำ สอง ลิตร ซึ่งปกติอ่ะคนเราให้กินน้ำวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร เราก็ตีเต็มๆเป็นเลข สอง ลิตรไปเลยนะ เท่ากับว่าเราจะใช้กินได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า วัน ถ้าอยู่คนเดียวจะได้เท่านี้ แปลว่าถ้าเราอยู่ สาม คนจะกินได้ สามร้อยส สามสิบสามจุดสามหนึ่ง วัน หรือเรียกว่าประมาณปีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็เครื่องนี้มันก็เลยเหมาะกับบ้านขนาดเล็กนะคะ บ้านที่อยู่กัน สองสาม คนไม่มาก แล้วก็ไส้กรองก็ใช้หนึ่งปีแล้วก็เปลี่ยน แต่ถ้าเราอยู่แค่คนเดียวหรือสองคนอาจจะใช้ได้เกินปีนะคะ ซึ่งมันก็จะขึ้นเตือนเองล่ะว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วเราก็จะรู้ และเครื่องกรองนี้เหมาะกับใครอีกก็เหมาะกับคนที่อยู่คอนโดไม่ชอบความวุ่นวายติดตั้งอะไรให้มันยุ่งยาก หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีบ้านหลายหลังไม่ได้มาบ้านนี้บ่อยไม่จำเป็นต้องติดเครื่องกรองที่มันแบบถาวรอะสามารถย้ายบ้านก็ได้ เพราะว่ามันก็ยกง่ายแล้วก็มาแล้วก็ค่อยเติมน้ำดื่ม อีกอย่างก็คือสำหรับบ้านที่มีพื้นที่แคบนะคะ ก็เหมาะสมเลย ข้อเสียของเจ้าเครื่องตัวนี้ก็มีนิดนึงนะคะ คือเราต้องหิ้วถังเพื่อมาเติมน้ำเองนะคะ ถ้าน้ำหมด ก็ถ้าคนที่ไม่มีเวลาก็อาจจะไม่เหมาะเนาะในจุดนี้ <laughs> หรืออาจจะขี้เกียจต้องมาทำอะไรวุ่นวายเนี่ย ก็อาจจะไปใช้เครื่องที่มันติดตั้งสมบูรณ์เลยก็ได้ ถ้าใครสนใจจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ เจ้าเครื่องกรองน้ำ Philips เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ ราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเราซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยของ Shopee Lazada ก็จะได้ถูกกว่านั้น
อาจจะเหลือแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นเอง
ทีนี้เจ้าตัวฟิลเตอร์เนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆ ในช่วงลดก็มี สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย เหมือนกันก็ลองไปดูกันได้นะคะ คลิปหน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจจะมารีวิวใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ